พาณิภัคเปิดใจหลังคว้าทองแข่งมาทั้งชีวิตไม่เคยเห็นแต้มขึ้นรัวๆขนาดนี้ กีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า กับการแข่งขันเทควันโดรุ่นน้ำหนักไม่เกิน สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิง รอบชิงชนะเลิศซึ่ง เทนนิส พาณิภัควงศ์พัฒนกิจทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเอาชนะกัวจิง จอมเตะจีนเจ้าภาพไปแบบสุดดราม่า สองถึงหนึ่ง ยกหลังจากคะแนนของเจ้าภาพไหลไปถึง ศูนย์ถึงยี่สิบสาม ในยกที่ สาม เป็นการป้องกันแชมป์เอเชียนเกม รวมทั้งถือเป็นการสั่งลาเอเชียนเกมครั้งสุดท้ายของเทนนิส พาณิภัค เทนนิส พาณิภัควงศ์พัฒนกิจ นักเทควันโดสาวไทย เปิดใจหลังคว้าเหรียญทองเอเชียนเกม ครั้งที่ สิบเก้า ซึ่งก็ได้รวบรวมสมาธิลุกขึ้นสู้อีกครั้ง เหตุจากระหว่างแข่งมีปัญหาระบบคะแนน จาก ศูนย์ถึงยี่สิบสาม ปรับเป็น ศูนย์ถึงหก สามารถเร่งทำคะแนนแซงนักเทควันโดจีนเจ้าภาพ สิบสองต่อเก้า คะแนนในยกที่ สาม รวมชนะไป สองถึงหนึ่ง ยก คว้าเหรียญทองให้ประเทศไทยเป็นเหรียญทองแรกในหางโจวเกม เทนนิส พาณิภัคเผยว่าพอ ศูนย์ถึงยี่สิบสาม หนูอยากจะแบบกลับเลยได้ไหม ตลอดชีวิตที่แข่งมาก็ยังไม่เคยเห็นแต้มที่รัวขึ้นขนาดนี้มาก่อน สำหรับตัวหนูเองครั้งนี้เป็นเอเชียนเกมครั้งสุดท้าย หนูก็ทำเต็มที่จนหมดเวลาอย่างที่ทุกคนเห็นแล้วว่ามันควรจะไม่ได้ด้วยซ้ำแต่หนูทำเต็มที่มาก ใส่สุดแบบเท่าที่คนคนหนึ่งจะทำได้แล้ว ก็ดีใจที่สามารถคว้าเหรียญทองปิดจ็อบให้กับตัวเองได้สำเร็จ และก็เป็นเหรียญทองให้กับทีมชาติไทย ขอบคุณมากๆนะคะที่เชียร์หนู